โหดจัด นี่เลยครับสวย สวย เอาออกเลย <laughs> ออกเลยเหรอพี่เกินโตรมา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 โตรกว่า วันดีเป็นรุ่นเมกาดีเป็นรุ่นดูไบดีเป็นรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece มือถือต่อสู้ผจญภัยวันนี้เราจะมาเล่นตัวซันจิโนตรึงนะซันจิภาคโฮเค้กนะทุกผู้ชมนะนี่ โกเทดูนะนี่พี่กระสุ่มมานะครับทุกผู้ชมนะโอ้หมดตังไปเยอะอยู่ครับ <laughs> มาคนดูเราจะไม่อยากจะโม้หรอกอันนี้มันมีให้เล่นในส่วนของมือถือ iOS แล้วก็ Android นะเป็นแบบว่าแนวต่อสู้ผจญภัยแล้วก็เล่นแบบ PVP ได้เล่นแบบแนวเนื้อเรื่องก็ได้นะฮะคนดูนะ โคตรเทเลยมาพี่เอ้ยเจอกับสาวกคุซันมา เอาดิเอาดิ คุซันตอนเป็นจอมพลกับตอนอันนี้นะคนดูนะ ปั๊บอุ้ย อุ้ย นี่เนี่ยครับสวย สวย โอ้ย ปั๊บ นี่เนี่ยครับสวยเตะเลยครับเรียบร้อยครับบอกเลยโดนแล้วบอกเลย นี่นี่เอาดิเอาดิตึงจัด ตาย สวยครับ นี่เลยครับ โอ้ย คนดู อุ้ย หลบครับสวยเซฟแฟกโอ้ หลบไม่ทันคนดูโอ้โหแรงแรงจัดแรงจัด เอาว่ะ ปั๊บ นี่นี่สวยนี่สวยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสวย ล่วง <laughs> easy เอาว่ะเอาว่ะ สวยเตะก่อนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเลยครับ อุ้ย เอ้ยเอาดิ โอ้โดนได้ไงวะคนดู กำลังจะตีเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหไอซ์บล็อก มาว่ะมาว่ะ สวยครับ กดแดดไม่ขึ้น กดแดดไม่ขึ้นเมื่อกี้นี้ มาดิมาดิลองเชิงลองเชิง ลองเชิงอุ้ย สวย นี่ลองเชิงนี่ เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ สวยครับ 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 ลองเชิงลองเชิงกันสักหน่อย มาว่ะ ก็จะไปกรัมมาริงกันสักหน่อย แรงแรงแรง เอาดิเอาดิ สวยนี่โอ้ ไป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  โอ้เจอแข็ง อุ้ยย่า <laughs> ไม่เงยเจอเหลี่ยม เฮ้ย มาดิมาดิ นี่สวยตาบก่อน เรียบร้อยครับยาวๆ ระยะใกล้ระยะเผาขน โอ้ย บากะ กำลังจะสับเลย โหดอยู่โหดอยู่ โหดอยู่วะน่ะ อ้าววืดนั่นน่ะ สวย นี่ ตาย <laughs> ยืนดูชิวๆ มาดิมาดิ สวย โอ้ย สับเลยครับ โอ้ยไม่โดนหรอวะไม่โดนคนดูมันลอยตัวพอดีนะครับ ตายไหมเนี่ย มีโอกาสตาย โอ้ย <laughs> ตายเฉยเลย เกินไปนะ เอาว่าเอาว่าลุยต่ออีกสักรอบละกัน ลุยต่อไม่รอแล้วนะ เย่ มาเด้มาเด้ โอ้ยเจอกันอีกแล้วเหรอตัวเดิมมะนี่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ สวย สวย เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อื้ออื้อ โหดจัดโหดจัด ไอซ์บริก อุ้ย แม่งท่ามันดีจัดเลยนะโอ้โหเฟสเฟก โอ้โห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  โอ้กูตายได้เลยนี่คนดูบอกเลยพี่บอกเลยนะคนดูนะ โดน นี่ตีนดาวลูกไก่อ้าวไม่โดนได้ไงวะ ก็อยู่บนหัวมึงแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยงง ต้องตัวนี้ก็ปิดงานเลยดิ นี่กามาลิงกัน นี่เปิดฮาคิครับ ตึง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  สวย ปัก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  นี่เอาดิ สวยอันตีเลยครับ โยโรสรา โกทรี นี่นะครับหมัดแรกหมัดเอื้อ โดนวิ นี่นะครับสวย นี่เอาดิ สวยครับ ปัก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  ปัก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  แตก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 สวยอันตี แตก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  นี่ กัมปริงกัน สวย ล่วงฮะ ฮะอย่านะลูฟี่ ก็จะมาโชว์ตัวโหดเราสักหน่อยคนดู สวย อุ๊ย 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 สวย เอาดิเอาดิ อืม อืม สวยหลบไม่ได้แล้วตอนนี้ สวยครับ ปิ้ว ปิ้วอุ้ย ยังโดนอีกเหรอวะ เต็ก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 สวย สวย สวยสวยสวยโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อุ้ยโอ้โห โดนเตะตาก่อนเรียบร้อยครับ <laughs> อย่านะอย่านะไอ้หนู สวยเรียบร้อยครับคนดูผมบอกเลย กดออกเลยเหรอ <laughs> เอาว่าลุยต่อครับโคตี เอาซันจิเนี่ยผมไม่ขอเอาซันจิรัวๆวนๆนะคนซันจิพี่มันโหดอยู่แล้ว มันโหดที่สุดอยู่แล้ว Yeah very good มาเลยจ้า อุ้ย นี่สวย โอ้ย เห็นจ้านะ อุ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันผิวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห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 ดโหดโหดแรงแรงแรง สวยงัดเลยโอ้ยมันขยันใช้ passive จังวะ หนีก่อนหนีก่อน ยังโดนอยู่อีกเหรอ เฮ้ยเวอร์ เวอร์จัดเวอร์จัดโอ้โหตายเลยเอาอีกแล้ว ไม่ได้เล่นซันจิสักทีกูวันนี้ โดนมึงอันเนี้ย ปัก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  นี่เลยครับ สวยกำบลิงกัน มันยังไม่หมดอีกหรอวะเนี่ยฮะ นี่เลย สวย มาดิมาดิ สวยสวย สวย สวยโคตรตึง นี่จะหลบได้ไหมล่ะหลบได้ไหมล่ะ หลบได้ไหมเรา ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย นี่เอาดิอุ้ย เฮ้ย ระยะเผาขนซะด้วยนะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหโอ้ตาย <laughs> เอาอีกแล้วเหรอโอ้โหอะไรเนี่ย จะลอง เฮ้ย passive วืดอีกแล้ว โอ้แรงจัดแรงจัดคนดู มาดิมาดิแม่งดึงเกมแม่งดึงเกมจะจัดแม่งดึงเกมจะจัด ฮะ โอ้โหโหดเกินโหดเกิน แม่งเล่นคนเดียวนะบอกเลยมึงเล่นคนเดียวซะอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ไอสัตว์นี่ ชักไม่ไหวแล้วนะ สวย กูก็มีเอาดิ เอาดิเอาดิสวยสวย ตายมึงอะ เอาดิ เฮ้ยมันยังเหลืออีกเหรอคนดูมันเอามาแต่สามมันนั่นน่ะตลอดเลยเนี่ยสาม skill เนี่ยมึงบ้าวะเนี่ยฮะเอาดีๆดิ <laughs> มึงกวนตีนวะเนี่ยไอ้บ้า เวอร์จริงๆเลยเวอร์เกินอ่ะ มันยังเหลืออีกเหรอเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอ้ย มาว่าโห สวยเตะก่อนเลยกู เอาดิเอาดิ อุ้ย หนีบก่อนเลยครับ สวย ถีบครับแบมสไตร์ นี่ อุ้ย กำลังจะดีดขึ้นเลย กำลังจะดีดตัวขึ้นเลย damage แดงนะนี่ตัวเราอ่ะคนดูนะผมบอกเลย โหดจัด นี่เลยครับสวย สวย เอาออกเลย <laughs> ออกเลยเหรอพี่เกิน โอ้โหซันจิเราโคตรโหดคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะวันนี้เราก็มาลองเล่นเจ้าตัวซันจิให้ดูนะครับว่าโหดขนาดไหนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้ยโกรอกโกตี้นะครับไปลงมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย